อันนี้มันจะตัวเล็กหน่อย สั่งไปประมาณ500ที่ป้าย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Malongtea นะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ฝั่งธนนะคะตอนนี้ไปเรื่อยเลยค่ะ คือไปเรื่อยๆ คือมีอะไรสั่งอะไรมาก็ เนี่ย อย่างโซนเนี้ยจะเป็นโซนที่ลูกค้าชอบมาก ชอบมานั่งแบบถ่ายรูปตรงนี้อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะมีแบบโซนถ่ายรูปเพิ่มตรงนี้ ก็คือเรากำลังสั่งบาร์มานะคะ เพื่อจะวางตรงนี้ แล้วก็ให้ลูกค้าได้นั่ง จะได้มีมุมถ่ายรูปหลายๆมุม
เมนูหลักๆตัวเองเป็นอะไร
ตอนนี้เป็นอเมริกาโน่เย็นค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าที่ชอบแบบกาแฟนมก็จะเป็นลาเต้ แล้วก็มีโกโก้ที่เข้มๆลูกค้าจะแบบชอบที่ร้านเรามากเพราะว่ามันเข้มมากเลย ตอนนี้เป็นเอธิโอเปียค่ะหลักๆ แล้วก็มีโรบัสต้าแล้วก็อาราบิก้า blend ถ้าสำหรับลูกค้าที่ชอบกาแฟนมนะคะ เราจะทำเป็นแบบโรบัสต้า ให้ เพราะว่ามันไม่กลบกลิ่นนมแต่ถ้าลูกค้าสั่งแบบอเมริกาโน่เราก็จะให้ลูกค้าแนะนำลูกค้าเลือกเมล็ดพิเศษค่ะ
อ๋อ
เป็น base วิสกี้ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น base ของเอธิโอเปีย แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านเฮีย อันนี้เป็นปางขอน อันนี้เป็นอาราบิก้า อาราบิก้า <laughs> มีอาหารค่ะ มี recommend เมนูคือข้าวปลาแกะ แล้วก็ข้าวหมูทอดค่ะ แล้วก็ข้าวผัดอเมริกันที่ลูกค้าชอบสั่งบ่อยๆ สั่งซ้ำค่ะ อันนี้ก็ชงกินเองนะคะ เป็นเอธิโอเปีย อร่อยมาก ก็ทานแบบไม่ผสมน้ำเลยค่ะ เป็น double shot ค่ะ
พี่อยากกินลาเต้ตัวนี้ทำได้ไหมวิสกี้
อ่าน้องเขา
เปรี้ยวไหม ไม่น่าจะเปรี้ยวนะ
เดี๋ยวนะวิสกี้ไม่น่าจะเปรี้ยว
วิสกี้วานิลาช็อกโกแลต อ่าตัวนี้เลย
เลือกเป็นตัวนี้ละ
ครับ
ก็ร้านอยู่ที่สุขสวัสดิ์30 แยก 10 นะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านเอเวอร์ซิตี้นะคะ มีที่จอดรถจอดด้านข้างหรือจอดด้านหน้าหมู่บ้านได้เลยนะคะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับนะคะ เปิดทำการทุกวันอยู่นะคะ ตั้งแต่ 7 โมงจนถึง6โมงเย็นจ้ะตอนนี้ที่ร้านจะมีเป็นพวกอาหารตามสั่งก็มีค่ะ เป็นยำ เป็นข้าวปลาแกะ เป็น signature แล้วก็เป็นข้าวหมูทอดสีสหายนะคะ
อ๋อมีข้าวปลาแกะด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ signature ที่ร้านเลยค่ะ
งั้น งั้นเอาข้าวมาปลาแกะกล่องหนึ่ง
โอเค ได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ก็มีนะ
2 โลเลยเหรอครับ
ใหญ่มาเลย เกือบเกือบเกือบประมาณโล
โอ้ แต่ตัวนี้น่าจะโลกว่า
อันนี้มันจะครึ่งโลกว่านะ
โอ้ครึ่งโลนี่ก็
ตัวใหญ่ก็มีค่ะ
กินไม่หมดแล้วคนเดียวเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวใหญ่มีค่ะ แต่ยังไม่ได้ทอดลูกค้าแต่ลูกค้าสั่ง ใหญ่มาก
นี่ใช่ปลาอะไรอ่ะแม่
ๆมันมีค่ะ
อ๋อปลานิลเนื้อจะเยอะนะ
เยอะ
โหแกะโคตรคล่องเลยแล้วแกะด้วยมือยังเล็กกว่านี้เลย
หนูโอ้หนูแกะเป็นเกือบ100กล่องมาแล้วพี่
เซียนนะ ร้อย ตัวแล้วนะ
ใช่ค่ะ ไปลงงานประชุมมาค่ะ
อ๋อเออเห็นในโพสต์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แกะแบบมือหงิกเลย
อ๋อมันจะมีแนวมันอยู่
ใช่ค่ะ ถ้าตัวเล็กหนูจะใส่ไปตัวหนึ่งค่ะพี่ถ้าตัวใหญ่หนูก็จะใส่ประมาณครึ่งตัว
อืม
ตัวใหญ่มันจะชิ้นใหญ่กว่านี้ค่ะ
แต่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ย
เรียบร้อย นี่ค่ะก็คือเสร็จแล้ว อันนี้คือมันจะตัวเล็กหน่อย แล้วก็ใช้เป็นกล่องที่เป็นกล่องคราฟที่มันสามารถเวฟได้ด้วย เพราะว่าลูก
อ๋อนี่เว็บได้ด้วย
เวฟได้ค่ะพี่เพราะว่าลูกค้าบางทียังไม่ทานไงคะ หนูก็เลยเอาแบบว่า เอาเวฟได้ด้วย จ้า
มีแนะนำไหมคะ
ข้าวคุณยาย ข้าวมาแกะนะจ๊ะ จ้ะ วันนี้เราไม่มีจ้ะคุณยาย จ้ะ